สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้อง มา พ้อกันอีกแล้วเนาะกับ เกษตรทอต่อครับ มื้อนี้มาพามาเบิ่งแปลงอ้อยครับ แปลงอ้อย แปลงอ้อยของแม่ผมเนาะครับ แปลงนี้นะครับ แปลงเนี่ย แปลงนี้ผม เอาปุ๋ยหมักที่ผมหมักเองนะครับ มาฉีดให้เรานะครับพี่น้อง มาฉีดให้เรา โดยที่เราบ่รู้ครับ แม่ผมบ่รู้เนาะ ผมฉีดไปห้าเที่ยครับ มาลอยฉีดย้ำมื้อเช้า หลังจากที่เจ้าของ ฉีดเข่าอยู่ฟังพุ่นเนาะครับพี่น้อง ฉีดเข่าอยู่ฟังพุ่น นาอยู่ฟังพุ่นเนาะครับพี่น้อง ฉีดเข่าไปแล้วบัดนี้พอสวยมาจากหน่อยพอของเจ้าของเสร็จแล้วก็ เอามาฉีดอ้อยให้แม่ครับ ฉีดอ้อยให้เราเนี่ย ฉีดไปห้าเที่ยครับพี่น้อง ฉีดปุ๋ยหมักเจ้าของไปห้าเที่ยเนาะ ฉีด ฉีดไปห้าเที่ยครับ เบื้องความสมบูรณ์ของอ้อยนะครับ พี่น้อง อันนี้อ้อยขอนแก่นนะครับ พี่น้อง อ้อยขอนแก่น กะตีประมาณนี้แหละครับ เนี่ย ผมฉีดให้เราไปหาเทียเนาะ โดยที่ไม่ได้บอกเรานะครับ โดยที่ไม่ได้บอกเราเลย ไม่ได้บอกให้แม่แม่ผมรู้เนาะว่าผมเอาปุ๋ยที่ผมหมักเองเนี่ยมาฉีดให้เราเนาะ ปกติอ้อยแปลงนี้ที่บ่บ่ยาวขนาดนี้นะครับ พี่น้อง ที่บ่ยาวขนาดนี้ เพราะว่าดินมันมัน เฮ็ดมาต่อเนื่องหลายปีนะครับ ดินมันเริ่มเสื่อมแน่แล้วครับ แล้วก็บ่ได้ปรุงดินจากเที่ยนะ วันนี้พอฉีดปุ๋ยหมักผมไปนี่ ดินมันก็เริ่มคืนสภาพมา หน่อยนึงแล้วครับ เริ่มที่คืนสภาพมาหน่อยนึงแล้ว เริ่มที่ดีขึ้นหน่อยนึงเนาะ แต่ก็ยังบ่ดีเต็มที่ครับ ก็ต้องปรับสภาพดินไปเรื่อยๆครับ พี่น้อง เนี่ยพอตัดอ้อยเสร็จแล้วเนาะ ผมก็ที่ให้ เราเอาปุ๋ยผมเนี่ยครับ ปุ๋ยที่หมักเองเนาะ ปุ๋ยที่หมักเองมันมีอย่างนี้เนาะ ปุ๋ยหมักปลาใช่ครับ พวกไข่ตัวซาน แล้วก็จุลินทรีย์เจ้าปัวครับ แล้วก็ ปุ๋ยหมักลูกหมูเนาะ ให้เรามาฉีดครับ ฉีด ฉีดใส่ต่ออ้อยเนาะ ให้มันแทงยอดออกมาไหมครับ ให้มันดีๆครับ ต่ออ้อยมันก็ที่ได้อวบ แล้วอ้อยก็ที่ได้ล้ำใหญ่ครับ สร้างโค้งสร้างอ้อยให้ใหญ่แล้วก็แข็งแรงครับ แล้วก็บ่ค่อยมีอ้อยล้มเหมือนครับ พี่น้อง อ้อยที่บ่ล้มเลย สูงพร้อมแล้วก็บ่ล้มครับ ก็ที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง อันนี้หกให้เราใส่ปุ๋ย เราใส่ปุ๋ยไป สองถุงว่าสั่นแล้วว่า ใส่ปุ๋ยไปสองถุงเนาะครับปุ๋ยเคมีผมก็บ่รู้ว่าเราใส่สูตรใดเนาะ อันนี้พื้นที่แปลงอ้อยแปลงนี้หกให้นะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยไปแค่สองถุงเนาะ เราก็บ่รู้ว่าผมมาฉีดปุ๋ยให้เนาะอ้อยมันก็ใบหนางามผมครับพี่น้อง ช่วงแรกๆอ่ะ ขึ้นย่างดีการแตกกอก็ดีครับ การแตกกอก็ดีแล้วลำอ้อยก็ได้น้ำหนักพร้อมครับพี่น้องเอาไปขายเพราะว่านี่ตัดเป็นอ้อยอ้อยนั่นเนาะอ้อยสดบ่แม่นอ้อยไฟเนาะครับพี่น้อง น้ำหนักอ้อยก็ได้พร้อมครับ พอบอกให้เรารู้แล้วก็ นั่นเนาะพอเอาสู้เราฟังเราก็บอกเราก็ว่าอยู่ว่าอ้อยเป็นคืองามผิดหูผิดตาแทนดอก เขียวบ่เซาว่าซั่นแล้วว่า อ้อยเขียวบ่เซา แล้วก็การแตกกอของอ้อยก็แตกต่างกว่าทุกปีว่าซั่นแล้วว่า แตกต่างกว่าทุกปีเนาะ เราบ่รู้ว่าผมมาฉีดให้ครับ ถ้าได้ฉีดทุกอาทิตย์ก็ยังฉีดมันนี่แห้งดีครับพี่น้องแต่ว่า อ้อยนั่น มันมีระยะเวลาของมันเนาะเขาฉีด ถ้าเขาฉีดบ่ถึงแล้วก็ มันฉีดยากกว่ามันครับเพราะว่าใบอ้อยนี่ที่บาดแล้วก็แทงตาครับ ฉีดยากครับ ช่วงอ้อยน้อยๆอยู่เนี่ยเฝ้าเลี้ยงฉีดเลยครับพี่น้อง เลี้ยงให้นอมันอวบและสมบูรณ์เนาะ มันก็ได้ได้เฮ็ดง่ายครับ แล้วเวลาเขาใส่ปุ๋ยใส่หยังไปอ้อยมันก็ขึ้นซัดเลยครับ ซัดเลยถ้าดินเขาสมบูรณ์แล้วเนาะ วันนี้ก็มาทายพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละครับ เบิ้งครับเนี่ย กะกะไว้ว่า เอาให้ละสิบห้าตันพอครับเนี่ย เมียผมกะไว้ให้ละสิบห้าตันเนาะ ไปขาย เบิดแล้วกะที่รวมบินมาให้เบิ้งว่ามันได้จากตันแท้ๆครับทั้งเบิดเนี่ยหกให้เนาะ มื่อนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องเกษตรทอต่อครับ มื่อนี้ก็มาเว้าเลี้ยงอ้อยเนาะ อ้อยแล้วก็ การฉีดปุ๋ยหมักของเจ้าของเนาะครับ ฉีดปุ๋ยหมักของเจ้าของเสริมเข้าไปเนาะ เพื่อเสริม ธาตุธาตุรองเนาะธาตุรองของอ้อยเนาะครับพี่น้อง มื่อนี้ก็ขอขอบคุณครับ